สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่อยากจะมาทำ DIY กันสักคลิปหนึ่งครับเป็นกระบะง่ายๆแบบนี้ครับถาดกระบะหรือว่า อเนกประสงค์หรือว่าท่านจะไปทำอะไรก็ได้นะครับเป็นคลิปที่ใช้กับโต๊ะ 2 in 1 ตัวนี้นะครับมาแล้วนะครับ 2 in 1 ที่เป็นทั้งตัดองศาแล้วก็เลื่อยวงเดือนได้เดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับเดี๋ยววันนี้แนะนำตัว 60 ลิตรนะครับเครื่องดูดฝุ่น 60 ลิตรเจมาใช้พร้อมกับตัว เลื่อยตัวนี้เลยครับ 2 in 1 ที่เป็นตัดองศาแล้วก็เลื่อยวงเดือนนะครับ ครับเขาก็จะให้สายมาพร้อมสายก็ค่อนข้างยาวครับหัวอะแดปเตอร์เนี่ยก็เสียบเข้าได้เลยนะครับครับสำหรับตัวปลั๊กของเครื่องเราก็เสียบเข้ากับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เป็น auto เหมือนกันนะครับครับเราก็เลือกไปที่ปุ่มขีดเลข 2 ข้างบนนะครับ เราก็เปิดเครื่องทิ้งไว้เลย ตัว 60 ลิตรเนี่ยเขาให้ท่อไว้ค่อนข้างยาวพอสมควรแล้วก็มีสายไฟนะครับท่านก็ไปเสียบปลั๊ก เผื่อกรณีลงจอดรถหรือว่าหาปลั๊กยากตรงนี้ปลั๊กยาวนะครับสายไฟยาวนะครับตรงนี้ ยาวเลย ครับตัวนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยหมดไปพักหนึ่งแล้วนะครับ 2 in 1 ที่เป็นตัดองศาและเลื่อยวงเดือนเนี่ยตัวนี้พลิกกลับได้ตัวนี้เป็นตัดองศาได้นะครับตัวนี้ก็ปลดล็อกนะครับ เป็นเครื่องตัดองศานะครับตัวนี้ก็พลิกตัวนี้จะเป็นกันไม้ตีกลับกรณีที่เป็นเลื่อยวงเดือนนะครับ ครับถ้าเกิดเราจะ ใช้เลื่อยตัดองศาเราก็พลิกขึ้นมานะครับ อันนี้ย้อนนิดนึงนะครับก่อนหน้านั้นมีรีวิวไว้แล้วนะครับ ครับทีนี้กาดเขาก็จะออกมาช่วยคลุมครอบใบไว้นะครับเวลาเรากดนะครับ ครับผมมีไม้เป็นเส้นอันนี้ไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวผมจะผ่าหรือว่าซอยเป็นทางยาวอย่างเงี้ยนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็ต้องใช้เลื่อยวงเดือนก่อนซอยออกผ่าไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตัดขนาดแล้วก็ใช้ตัดองศาเราก็ใช้เครื่องนี้เลยนะครับเสร็จในตัวเดียวเลย ครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นเครื่องเลื่อยวงเดือนก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวปรับใบให้สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ครับเดี๋ยวซอยสัก35 มิลนะครับ เอาละครับล็อกครับครับเดี๋ยวเราก็เสียบเครื่องดูดฝุ่นด้านหน้านะครับ ครับเดี๋ยวเราซอยไม้ทางยาวกันเลย ครับหรือถ้าท่านเป็น DIY ท่านจะใช้หวีช่วยนะครับท่านก็ดัดแปลงนิดนึงนะครับตรงนี้ ครับทีนี้เราได้ไม้ยาวที่เราตามขนาดความกว้างที่เราต้องการแล้วแต่เดี๋ยวเราจะมาตัดความยาวเนี่ยถ้าตัดองศาก็จะเร็วสับลงสับลงนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ปรับเครื่องนี้เป็นเครื่องตัดได้เลยนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ดันล็อกนิดนึง ครับสำหรับด้านที่เป็นมือจับนะครับเรามีเทคนิคการทำได้หลายแบบนะครับแต่วันนี้เราใช้เราเตอร์คอม้านะครับ แล้วก็ทำจิ๊กอยู่ด้านล่างนะครับมีไกด์นำแล้วก็ ทำจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ยจะสะดวกแล้วก็เร็วซึ่งเราเตอร์แบบนี้ผมมีจำหน่ายนะครับเป็นเราเตอร์คอม้าซึ่งคิดว่าสะดวกเลยสำหรับการทำงานหลายๆชิ้นนะครับเอาจิ๊กรูปแบบต่างๆแล้วแต่ท่านเลยจะทำนาฬิกาหรือจะทำขุดหลุมหรือว่าจะทำถาดวางจานอะไรอย่างนี้อันนี้เวลาเราทำเป็นด้านมือจับซึ่งก็สะดวกและก็รวดเร็วนะครับทำแบบนี้ ครับเดี๋ยวเราก็มาตัดความยาวด้านที่เป็นด้านมือจับครับ ครับเดี๋ยวผมจะบังใบนะครับ บังใบออกตรงนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็ใช้เลื่อยวงเดือน ของตัว 2 in 1 นะครับควักตรงนี้ออกบังใบครับ ครับแล้วก็ ใช้ด้านที่เป็นเลื่อยนะครับแต่ว่ามันจะมีตัวกันไม้ตีกลับที่นูนออกมาเนี่ยเราก็จะต้องถอดออกหรือว่าหมุนกลับไปก่อนนะครับอันนี้ผมก็จะ หมุนกลับออกมาเพื่อที่จะซ่อนนะครับ อันนี้กรณีที่เราตัดไม่ขาดนะครับตัดไม่ขาดหรือว่าบางใบเนี่ยเราต้องซ่อนตัวกันไม้ตีกลับเนี่ยครับพอเราซ่อนเสร็จแล้วก็พลิกกลับไปใหม่ เอาละครับทีนี้เราก็จะเอาใบเลื่อยขึ้นมาแล้วก็บังใบได้เลยทีนี้ก็จะไม่ติดตัวกันไม้ตีกลับแล้วนะครับ ครับสำหรับโต๊ะ 2 in 1 ของเจม่ารุ่นที่เป็นตัดองศาแล้วก็เป็นโต๊ะเลื่อยได้เนี่ยก็จำหน่ายไปมากนะครับครั้งที่มาครั้งที่แล้วก็จำหน่ายไปรวดเร็วเลยราคา 9,900 รวมส่งนะครับถ้าเป็นแบรนด์ดังนี่เป็นคุยกัน 2-3 หมื่นเลยนะครับรุ่นนี้ ครับถ้าเราบางใบด้วยเลื่อยวงเดือนมันจะเบาแรงแต่ถ้าเราเตอร์ก็ได้แต่มันจะหนักกว่านะครับเนี่ยฮะอันนี้เป็นพื้นไม้ที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ประมาณไปประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็เอาปืนแม็กไล่ยิงเลยทากาว ครับเดี๋ยวผมจะประกอบตัวแผงตรงนี้นะครับเข้าไปตรงหัวมุมตรงนี้ ผมก็จะใช้การยิงแม็กเอาเลยนะครับเพื่อความสะดวกนะครับยิงเข้านี่เลย ครับถ้าท่านมีตัวฉากยึดมุมแบบนี้มันก็ง่ายดีสะดวกตัวนี้มันเป็น quick release นะครับกดแล้วเลื่อน ครับล็อกเบาๆไปก่อนก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนท่านที่เป็น DIY นะครับก็จะสะดวกนะครับทากาวซะหน่อยนะครับจะได้แข็งแรง ครับเดี๋ยวเราก็จะใช้แม็กยิงเข้าไปแม็กถ้าแม็กไฟฟ้าเนี่ยถ้าไม้อย่างนี้ก็สบายๆเลยนะครับอันนี้ผมใช้ลูก F30 ยิงเลยนะครับยาวๆนะครับ F30 ก็จะเข้าไป พอสมควรนะครับอันนี้นะครับ จริงๆ F25 ก็ยังได้อยู่ ครับถ้าเป็นแม็กไฟฟ้าหัวอาจจะไม่ถึงกับสวยมากนะครับแบบนี้ ครับหรือว่าจะยึดปากกาแล้วก็ยิงก็ได้นะครับตรงนี้ แต่ถ้าท่านมีปืนลมนะครับก็ใช้ปืนลมยิงเลยก็สะดวกดีนะครับเนี่ยฮะตัวนี้ใช้กับ24 ลิตรของเจม่านี่ก็ ใช้ลมน้อยนะครับปืนลมเนี่ยใช้ยิงสบายเรื่องแรงดันสบายๆครับเท่ากับตัวใหญ่ เพียงแต่ว่าตัวถังเขาจะน้อยนิดนึง ครับเนี่ยแล้วก็ว่าหัวปืนเคาะนี่ก็ได้ครับยิงเข้าไปเลย นะครับ ถ้าท่านจะทำเป็นเซาะร่องเหมือนที่ผมเคยทำกระบะก็ได้ครับแต่อันนี้เอาง่ายๆที่สุดก็คือตีแปะนะครับมีบางใบฝั่งหนึ่ง จริงจะบางใบสองฝั่งก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมเลือกที่จะแปะด้านหนึ่งบางใบด้านหนึ่ง ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปทำพวกถาดกระบะอะไรต่างๆแบบนี้นะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม